สวัสดีครับ พบกับช่องวิรชัย ชาแนลนะครับ เนี่ยเรามาดูการ ถอดประกอบแบบท่อ 80 เซนติเมตรนะครับ ใช้สำหรับ เป็นท่อเกี่ยวกับการเกษตรก็ได้ ท่อ เกี่ยวกับงานก่อสร้างก็ได้ทำห้องน้ำ เนี่ย ส่วนนี้เป็นโครงข้างในมันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ช่างกำลังถอดโครงนอกนะครับ มาดูวิธีการนะครับ เนี่ยครับออกมาแล้วครับ อย่างง่ายดาย ทำการถอดแบบโดยช่างแกมนะครับ ช่างแกมรูปหล่อแห่งบ้านห้วยปะใหญ่นะครับ ช่างประจำ ที่นี่นะครับ ครับหาแกมแนะนำน้องแกม เนี่ยครับ ช่างแกมครับ แกมอายุเท่าไหร่แล้วแกม
กำลังจะ17ครับ
กำลังจะ17คิดจะได้เมียแล้วบ่
ยังเลย
ยังไม่อยากได้เมียนะครับ ยังไม่อยากมีเมีย นะครับ เดี๋ยว ผมจะ ทาน้ำลงน้ำมันเครื่องก่อนเนาะ กันปูนติดเนาะ เอาของมือเดี๋ยว ดูช่างแกมถอดประกอบก่อนนะครับ วิธีถอดก็ต้องถอดให้เป็นนะครับ ตัวนี้เป็นสลักนะครับ สลักล็อก เนี่ย ครับเดี๋ยวงัดเบื้องโน้นเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยขอดูวิธีงัดนะครับ ต้องค่อยๆงัดนะครับ ส่วนมากแตกอยู่บ่แกม
ไม่แตก ไม่แตก
ไม่แตกมันบอก แสดงว่าคล่องแล้วบอกหรือยังไง
คล่องแล้ว
คล่องแล้วอ๋อขี้คุยเนาะ เดี๋ยวช้าๆเดี๋ยว เนี่ยครับโอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างเราก็จะทำการขนส่งไปยัง อีก ที่หนึ่งครับ ตอนนี้ช่างแกมก็ได้วางแผนงานไว้ให้ผมแล้วครับ กำลังกรีดร่องเพื่อไม่ให้ มีเศษปูนไว้รอง มันก็ทำให้แบบไม่สนิท ช่างแกมต่อไปเห็นยังช่างแกมนี่ ทาน้ำมันบ่
ทาน้ำมัน
ทาเพื่อหยังครับ
เพื่อบ่ให้ปูนมันติดแบบครับ
บ่ให้ปูนติดแบบแม่นบ่ ทาลายอยู่บ่ ทา ครับมาดูการทา ช่างแกม มาดูวิธีการทาน้ำมันนะครับ น้ำมันนี้จะเป็นน้ำมันที่เสียแล้วครับน้ำมันเครื่องรถยนต์เครื่องรถ ที่เขาเปลี่ยนถ่ายออกมา มือนึงนี่ได้จะท่อช่างแกม
ครับ
เทได้จะท่อ
80หาท่อแล้วก็โตครึ่ง
มีตัวครึ่งผมบอก
โตครึ่ง
ตัวครึ่งนี่ ขนาด80แม่นบอกแต่ครึ่งท่อแม่นบอก
ครับผม
ส่วนมากเขาซื้อไปเห็นอย่างครึ่งท่อนี่ ครึ่งท่อคือส่วนนี้นะครับ
ท่อเอา
ส่วนนี้นี่แบ่งครึ่งครับประมาณนี้ เอาไปยางเป็นเลี้ยงหนูมันบ่
เลี้ยงหนู
ก็เลี้ยงหนูอ๋อ เลี้ยงหนู ส่วนมาก ขายท่อจากบาทสร้างแกม
อะไรครับ
แถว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 นี่ขายท่อจากบาท ตกท่อกี่บาท
ท่อ ต้องถาม
ต้องทานเท่าแก่เนาะ
เท่าแก่ครับ
หัดถามไว้นี่แม่เวลาลูกค้ามาถามมัน เท่าแก่บ่อยู่ถ้าถาม สร้างจากบาทสิได้บอกเขานะ นะ ส่วนมากสิอยู่จะคนอยู่ในร้านนี่
อยู่ในร้าน
เฮ็ดแต่คน
เฮ็ดคนเดียว
เฮ็ดคนเดียว
แต่วันเสาร์ก็มี คนนึงมา
เพิ่นบ่ได้เพิ่นมาอันนั้นเนาะเพิ่นเรียนหนังสือเนาะช่วงนี้ ปกติประกอบตอนเช้าเทตอนบ่ายบ่
ครับ
เทแล้วก็ประกอบแบบตัวอื่นต่อแมันบ่
ครับผม
แบบหัวไว้
ครับ ตอนบ่ายถ้าที่อย่างเดียว
อ๋อประกอบได้แต่เทอย่างเดียวแมันบ่
ครับ
เดี๋ยว มาแล้วครับช่างแกมผู้ชำนาญงาน ในด้านการประกอบ ช่วงเช้านี่ก็จะเป็นการประกอบทั้งหมดครับ1 2 3 4 5 6ตัวนี้เป็นท่อครึ่งนะครับ ท่อครึ่งนี่มันจะเป็น ตัวนี้สูง50ตัวนี้30เป็น80เซน ใช้สำหรับเลี้ยงหนูนะครับ พวกหนูพุกหนูนั่นนะครับ ขายดีทำไม่ทัน วิธีล็อกครับมาดูวิธีล็อกครับ ปึ๊บ เดี๋ยวค่อยเคาะครับเดี๋ยวค่อยเคาะ นะ ชำนาญมากครับ ช่างแกมนี่ เฮ็ดมานานหรือยัง
ประมาณเดือนกว่าๆ
ฮะ เฮ็ดทำจักมือก่อน
เดือนกว่า
เดือนกว่า เฮ็ดงานอยู่นี่สบายอยู่ปะ
มัน สบาย
มันใกล้เฮือนเนาะ
มันใกล้บ้านใกล้
บ่มีค่าใช้จ่ายแม่นบ่
ครับ
ทำไมไปเฮ็ดในเมืองก็เติมน้ำมันแน่กินแน่
น้ำมัน
เคาะล็อกห้ามล็อกบัดนี้เคาะแน่นๆเคาะแน่นๆมันยังบ่เข้าตัวนี้เคาะมาเคาะ เนี่ยคือช่างแกมนะครับ นี่คือขั้นตอนการประกอบนะครับ ไล่เคาะเบิดละควรเลยครับบัดนี้มันจะบ่แตก เคลื่อนเบิ่งนู้เคลื่อนเบิ่งนู้มันลงร่อง เอา น้ำมันมาทาปากมัน ต้องน้ำมันก็ต้องดู ช่างแกมจะ ถนัดไปในการใช้แปรงครับ แปรงลูกกลิ้ง ผมใช้แปรงมือครับ ชำนาญ คนละแบบนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือช่างแกมนะครับ เอายกมือหน่อยปิดคลิปแล้ว อย่าลืมชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ผมกับช่างแกมด้วยนะครับ แล้วมาดูต่อว่าวิธีเทยังไง สวัสดีครับ